ตำแยแมวนะครับ ครั้งแรกเลย ที่ซื้อมาให้แมวลองดู
มันดีด
ก็จะมีอาการประมาณนี้ อ้าว ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย มันอันเล็กไปเปล่าหนูน่ารัก
ใช่
ก็เอาอันใหญ่ให้มันดิ
ในก้นเด็ก
เดี๋ยวมันจะเล่นแบบฟอร์ซ่าบ้าง เอาอันใหญ่ให้มันนะ
อเล็ก
เอาเปล่า ก็กลัวไอ้เล็กไม่เอา ไอ้เล็กก็เล่น
อืมเล่น เขาไม่ได้พอมือเขาไงเขา
โอ้โหดูครับ ฟินใหญ่ครับ ฟินใหญ่ครับ อืม
มันดีดครับผมมันดีด
มันดีด มันดีด ใครยังไม่เคยลองซื้อให้ลูกเล่นลองซื้อดูนะครับ น่าจะชอบแหละน้อง
นี่ตำแยแมวครับ
ตำแยแมว